สียงก็ดังหน้าก็เหวี่ยงพูดจาก็หยาบคายแอลกอฮอล์ก็กินถ้าเด็กๆดูอยู่ทำไง แล้วเด็กไม่มีอะไรดูเลยจะดูแต่กูอย่างเดียวเลยมั้ง แล้วในจานเราได้ลวกปะ
รู้
อ๋อกูตกใจ
เฮ้ย
ในจานไม่ได้ลวกแต่ลวกในถ้วย
อันเนี้ย
ไม่ต้องแดกกันละวันนี้
ไม่รู้
จริง
มีเรื่องราวในชีวิตที่เรารู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้วอยากแก้ไขไหม
อยากแก้ไขทุกอย่างเลยที่รู้สึกว่าปัจจุบันเขาเห็นว่าไม่เหมาะสม
เช่น
อะตอนเด็กเวลามีคนถามว่านิสัยเป็นยังไงเราบอกเคยตบตีเนาะ
อืม
แต่มันก็จะมีคนที่รู้สึกว่าโอ้เรื่องมันผ่านมาแล้วไม่เป็นไรหรอกแต่ก็จะมีบางคนที่แบบทำไมถึงทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากแก้ไขให้เคยอยากคิดอยู่แต่ว่าก็แก้ไม่ได้อ่ะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ชีวิตให้อีพวกนั้นสบายใจบ้างก็ได้
แล้วเราก็หันกลับไปแล้วร้องเพลงว่า
ไม่มีใครดีเท่าแม่ค่ะ
มาและจ้าเมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ด วันนี้ของน่ากินอีกแล้วมาดูแขกรับเชิญเลยดีกว่า
ได้
ง่ายๆขอเชิญคุณเอมวิทวัสค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะด้าน
แฉแดมเลย
ผมคล้ายๆอยู่นะวันนี้
สีเดียวกัน
สีสันเนาะ
ห้ามจับนะ
หลุดติดมือ
หลุดติดมือ
จริงๆมาอัปเดตหน่อยว่าช่วงนี้ทำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ
เพลงเหรอนี่เพลงใช่ไหม
เอาเพลงอ๋อเพลง
inner เราแรงเกินมัน
เอาเหรอไม่ใช่ใช่ปะ
ตอนนี้ก็ทำเพลงด้วยนะคะแล้วก็ทำเวทีนางงามที่ทำเวทีนางงาม
ตกลงเวทีเราจริงปะเนี่ยทำไมเราจำชื่อเวทีเราไม่ได้แปลกๆละ
เวทีจริงเวทีจริง ทำเวทีนางงามตอนนี้ ค่ะ
แล้วยังไงเวทีอะไรนะคะ
บ้านนางงามขี้เมา
ทำไมต้องเป็นบ้านนางงามขี้เมาอะ
ตกกระแสปะ
มันแล้วถ้าเราต้องเป็นคนหนักดื่มหรือว่าเป็นอะไรอะ
ไม่คือชื่อเวทีว่ามิสขี้เมา เราอะชื่อบ้านจริงๆคือบ้านนางงามขี้เมาคือเวลาจะส่งใครสักคนหนึ่งอะมันจะมีแบบว่าบ้าน ลมเกล้าบ้านปิ่นเกล้าบ้านรัชดานู่นนี่นั่นแต่ด้วยความที่ ภาพเรามันเป็นคนดื่มอยู่แล้ว
ก็ไม่นะ
ดูออกเลยเหรอ ขอยืมมีดสักอันได้ปะ
ก็ไม่นะ
แล้วคือในบ้านก็เป็นคนดื่มแล้วก็เลยบ้านอะไรดีวะก็บ้านนางงามขี้เมาแล้วกันก็เริ่มจากส่งไปก่อนส่งเวทีอื่นจะแบบอุ้ยถ้าเราทำเองเราจะเป็นมิสอะไรล่ะมิส
อ่า
แกร็บมิสนู่นมิสนี่ก็ไม่ได้ก็เป็นมิสขี้เมาแล้วกัน ก็เริ่มจากทำเล่นๆใช่ง่ายๆอย่างนี้เลย
คือง่ายๆแบบนี้เลย ใช่เลขตัดสินในเวทีนี้ดื่มเก่งดื่มเก่งที่สุด
ไม่เลยไม่ได้
สนุกสนาน
ดื่มมันจะดื่มแค่เล่นๆไกลเฉยแต่เวลาจริงๆคือตัดสินเอ็มว่าบ้านเอ็มอะยากกว่าเวทีอื่นด้วยนะ
ยังไงอะ
เพราะว่าคนอื่นเขากรรมการเนี่ยต่ำๆ5 10 คนอบต.คุณศาสตราจารย์แก้มบุ๋มคุณคนนั้นคุณคนนี้เขาจะนั่งใช่ไหมแต่ของเรามี2 คนกับแฟน
ฮะ
แล้วก็มีกระดาษใบหนึ่ง เอาปะเนี่ยอีเนี่ย เอาไหมชอบไหมเดินสวยไหมไม่สวยตัดอันนี้เดินดีไหมอีชอบปะเดี๋ยวก็มานั่งเคลียร์กันอย่างนี้ เพราะว่าหาคนเข้าบ้านไง แบบนี้
เอาเขามาทำอะไร
หมายถึงว่าเขาก็มีความสวยของเขาบางทีแบบว่าอันนี้เดินสายมาเลย100 เวทีแต่จริตมันไม่ตรงกับเรา
ไม่ถูกจริต
ใช่อะไรแบบนั้นเอา
มองตาแล้วยังไม่ถูก
ใช่เอาที่มันเป็นตัวเองอะที่รู้สึกไม่ต้องมาแบบไม่ต้องมายิ้มแบบ
มีแม้แบบไหนที่รู้สึกว่าถ้าอย่างนี้แบบคลิกเลยชอบฉันชอบ
มี เป็นตัวเองเป็นตัวเองเลยแต่ไม่ใช่มาถึงแบบมีคนล่าสุดที่มาสมัครเอ็มถามว่าอ่ะมาทำคิดยังไงถึงมาสมัครเวทีพี่เพราะเขาก็สวยมากเลยนะ
อ่า
สวยเลยหน้าครบโครงมาเลยก็ คือหนูอะเป็นคนที่แบบ เป็นคนสลวนง่ายแล้วก็ พี่เชื่อป่ะหนูสมัครแบบสมัครพี่อะตอนหนูเมานะอย่างเงี้ยแล้วเป็นไร เป็นไรเอ่ยอีนี่มูฟเลยอีกคนนึงอีกเดี๋ยวนี้เขาไปดูออกเอาเป็นสาวสองเพราะของเวทีเอ็มอะผู้หญิงกับกระเทยเนี่ยประกวดรวมกันได้
อ่า
หนูใครแต่งหน้าทำผมให้ลูกเพราะมันพอกมาเลยอะพอกแบบว่าไหล่สีหนึ่งแขนสีหนึ่งศอกมันเธอมาถลอกไปหมดแล้วเพราะมาออดิชั่น10
เข่าจั๊ว
โมงอะอีนั่นน่าจะพอกมาตี 1อะ ใครแต่งหน้าทำผมให้ หนูอะ หน้าผมหนูขย่มเองก่อนออกมาหนูก็ขย่มผัวหนูมาด้วยนะหนูถามว่ามึงทำจริง ไปสมัครนางงามมึงพูดกับเขาอย่างนี้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยก็แค่ชื่อที่มันดูรุนแรงดีกว่าเอ็มว่าทุกอย่างเขาตามบริบทหมด
อ่า
อ่า
วันนี้ทำเมนูอะไร
แบบนั้น เขาบีบมาว่าอะไร
น้ำมันเดือดมากตอนนี้มันพลุกพล่านแล้วอะ
เดือดเกินเหรอ
อุ๊ยมันมีผ้าด้านล่างเผื่อจะจับฝา
ยำยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้น
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ top form ตลอดไม่คิดจะพัก
ทะเล
ยำวุ้นเส้นทะเลเธออยากกินเหรอเริ่มไหม
มันง่ายๆเริ่มยังไงวิธี
เริ่มจากอะไรอ่ะ
เริ่มเอา
วุ้นเส้นแช่น้ำ
นี่ละใครทำเป็นอ่ะอันนี้แกะเอาขี้ออก
แกะ
โอ้ไม่งั้นเส้นอืดแน่
ด้วย ทำปกติทำไหมคะ
เอาสิอ่ะ ผัวทำ
โอ้
ไม่แต่เราจะทำยำไง
โหโหเป็นมาเชฟ
เราจะไปสไตล์ยำ
ทำได้ไหมรอดไหม
ได้แต่เอ็มเขาไม่ค่อยอันนี้มันยำแบบโบราณนิดนึง
หัวเราต้องแกะปะ
แกะสิแม่
เราต้องผ่าขี้ออกปะ
ผ่าสิ
ได้ข่าวว่าเป็นคนขี้วีนมากวีนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เราเหรอ เราหรือว่าฉัน
น่าจะพอกัน
<laughs> มันไม่เชิงขี้วีนขนาดนั้น
แล้วยังไง
ขี้วีนของเธอคืออะไร
นี่แค่ชอบโวยวายเสียงดังเฉยๆ
คล้ายๆแต่นี่จะไปใช้สายตามากกว่าแล้วก็แบบ ถ้าไม่รู้เรื่องไหน
อันนี้เหยียดปะคะ
ไม่เหยียดไม่จะเป็นแบบว่าจะรู้สึกว่าด้วยสายตาก่อนแล้วถ้าไม่ได้จริงค่อยด่า
อ่า
อ่า
หรอ
ใช่
มีเรื่องไหนไหมที่แบบเอ้ยเราเคยวีนหรือคนเขาหาว่าเราวีนจนแบบ เป็นเรื่องเป็นราวมีไหม
คือหน้าเรามันไม่ได้แบบว่ายิ้มหวานขนาดนั้นน่ะนึกออกปะเราคือเราก็ยิ้มกับคนที่เราควรจะยิ้มอ่ะ สมมติเจอแฟนคลับอย่างเงี้ยเรายิ้ม แต่ถ้ามี
ยิ้มยังไงยิ้มยังไง
ก็จะแบบว่าพี่เอมค่ะจ้าอย่างเงี้ยได้แต่มันมีบางคนที่แบบเอมมาเอมมาเอม
แล้วเราทำได้ไงแล้วเราทำได้ไง
เคยเจอปะเคยเจอไหมเคยเจอแบบว่าแก้มบุ๋มมาแก้มบุ๋มมาแล้วเราก็
แล้วทำได้ไง
โอ้ยหยิ่งมากตัวจริงหยิ่งมากไม่ทักไม่หายเลยกูจะเดินไปทักมึงเรื่องอะไร10
แต่เวลาฉัน
คนอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยแบบขำอะไรวะ
นี่ยังยิ้มดีนะแต่เวลาคนเรียกหนูทำหน้าไงปะอ๋อค่ะ
นั่นแหละพอมันยิ้มแบบนั้นคนก็เลยแบบหยิ่งไง
คือมันเอ๋อไงมันไม่ได้แบบหยิ่งเลยแต่มันเอ๋ออยู่ว่าแบบฮะ
แล้วบางทีมันมองไม่เห็นจริงๆนะเราใส่ตาสั้นนะมันตอนเด็กก่อนเข้าวงการแบบโอ้ยตอนแหลอีดาราทำมาเป็นแอปใส่ตาสั้นมึงไม่อยากมองเขาแต่พอจริงๆมันเป็นอย่างเงี้ย
เลิกลัก
หยิ่งมากตัวจริงไม่ยิ้มแต่เรื่องของแม่งเถอะทั้งนั้น
วิ ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ
ก็ถูก
อยากลองมากตอนนั้นนะเพลงนี้แต่พ่อไม่ให้ร้อง
จริงเหรอ
พ่อบอกว่าอย่าพูดอุ้ยก็พูดไปเต็มเลยนะ <laughs> พ่อแบบไม่ได้ลูก
มันรุนแรงเกิน
มันดูโหด
ก็เอ็มเป็นคนราชบุรีใช่ปะ
เหมือนแม่เลยอะเยลีก็ราชบุรี
แล้วเคยจะไปเขาจะให้ไปร้องเพลงตอนนั้นมีแข่งอะไรวะกีฬาระดับชาติระดับประเทศอะไรของเขานะ
อ่ะฮะ
ด้วยความที่น้องเอ็มอ่ะเป็นคนราชบุรีอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
ก็ติดต่อผู้จัดการมาอยากให้น้องเอ็มมาร้องเปิดได้ไหม
อืม
สักครึ่งชั่วโมงอ๋อได้สิ คือมันมีเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะพี่ต้องจ่ายแกมมี่นะนู่นนั่นถ้าเราร้องเพลงอื่นนะ
อ่ะ
งั้นเอาเพลงที่น้องเอ็มมีเลยเดี๋ยวเราจะคุยกับผู้ใหญ่
ขำก่อนเลยได้ปะ
แต่งานเป็นประจำจังหวัด
ประจำจังหวัดเขาก็ไม่รู้จักเพลงเราอะไรอย่างเงี้ยเราบอกถ้าไม่เสียลิขสิทธิ์ก็ร้องเพลงน้องเอ็มนั่นแหละ
อ่ะ
3-4 เพลงผู้จัดการก็บอกว่ามีค่ะมีเพลงอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปเสนอผู้ใหญ่
อ่า
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะมนุษย์ป้า กลัวปวดเยี่ยว พี่ว่า ไม่ถึงผู้ใหญ่หรอก target น้องเอ็มน่าจะไม่ตรงกับงานนี้
แล้วเขาตกลงได้ไปปะ
ไม่ได้ไปเขาก็ไปเปิดเพลงเปิดอะไรเอา
จริงปะเนี่ย
ไม่บางคนเขาฟังเขาอาจจะไม่ get กับแบบ
ทั้งผู้ใหญ่อาจจะงงใช่ไหม่
ใช เราเฟี้ยวป่ะตอนเด็กเราแสบป่ะเรียบร้อยใช่ป่ะ
ฮึ เพื่อนพูดหยาบมากเราจะแบบอ่ะแล้วสักพักก็หยาบตาม
<laughs>
<laughs> ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยวเขาหนีเอานอกโรงเรียนก็ไม่กล้าปีนกลัว
กลับมาโดนตีแน่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะพอพ่อดุป่ะเขาออกยังไงอ่ะ
แม่ ใครขี้เหรอผ่าหลังมางั้นสลับกัน อ่ะไป
เธอพาหลัง
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ยป่ะ
พอละ เอาห่างไว้ไหมคะ
เอาห่างไว้เอ็มแกะหมดแล้วเธอพาหลังได้เลย
แปลกละ
ไม่เคยซอยเลยนะเนี่ย ปกติอะ
แล้วปกติทำไงใส่ทั้งลูก
คนอื่นซอย ไม่คนอื่นซอยให้ไงแล้วก็แกะเดี๋ยวแทงไม่มีเลยนะ
นี่เขาบอกหรือขิงคะ ขิงอะไรปะคะ
แหม
แล้วทำไมตอนเราถึงมาเป็นนักร้องอะคะ
ด้วยความที่แต่ก่อนเรารับรีวิวร้านเหล้าเยอะมากใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไปอ่ะ มันไม่ได้แบบว่า มันได้เงินง่ายเกินอ่ะในความรู้สึกเราอ่ะ
ฮะ หมายถึงเวลาเราไป
เวลาไปรีวิวร้านเหล้าให้เขาอ่ะเราได้เงินง่ายเกินแล้วรู้สึกว่า มันก็แค่นั่งดื่มเฉยๆแล้วก็แบบอุ๊ยโซนนี้ดีมากผู้ชายหน้าดีมากเลยนะต้องมาดูกันนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอรู้สึกว่าเวลานั่งดูวงดนตรีเราก็คิดกับเพื่อนว่า
อืม
เออ มุกเราบนเวทีมันก็จอยอยู่นะหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าเขาคุ้มหน่อยก็เลยรู้สึกว่างั้นก็ทำวงขึ้นมา
อือหือ อืม
แล้วก็เป็นอะไรแบบนั้นไป ก็เลยเริ่มทำมาเรื่อยๆคิดไปพอร์ตให้เขากับฮุก
เพลงนี่คิดเนื้อเองไหม อ่า
แล้วก็ส่งให้เขาเขาก็งงแหละบอกเขาไม่เคยเจอแบบว่าอะไรที่มาตรงเหตุการณ์แบบ ขนาดนี้ก็จริงนะไม่มีใครดีเท่าแม่มึงจริงๆอ่ะ
มันเลิศนะ
ชื่อเพลงมีเป็นชื่อเพลงภาษาอังกฤษว่า Your Mom is the best แค่นั้นพอแล้วแม่เธอเลิศเนาะ
ไม่แต่มันเลิศจริงๆนะเพลงเนี้ย
มันเลิศ
มันต้องให้นะแล้วอย่างตอนปกติเราไม่ได้ร้องเพลงไงพอเราขึ้นเวทีแรก เราเก่งไหม
เวทีแรกเลยใช่ป่ะนี่เลย
เราร้องได้ไหม
เอามือล้วงกระเป๋า แล้วก็ยืนอย่างนี้ไม่รู้เอาเวลาเราดูอ่ะ
เออเออ
ใช่ป่ะแต่เวลาตัวเองจริงอ่ะมองอะไรไม่เห็นเลยในหูดับเอามือล้วงกระเป๋าอย่างเงี้ยเมื่อไรจะจบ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 มันเป็นชั่วโมงครึ่งที่แบบว่าเหมือนทำงานมา24ชั่วโมงอ่ะ
เราร้องกี่เพลงอ่ะ
โหเยอะไป10-20เพลงเลย
ครั้งแรกอะนะ
ใช่ แต่มันก็ตื่นเต้นแต่ก็สนุกดีนะเพราะว่า อย่างแบบอยู่หน้ากล้องแบบถ่ายรายการถ่ายละครมันก็แบบแป๊บๆแต่ไปอยู่นะแล้วแบบเหมือนเราต้องรับผิดชอบคนเป็นพันคนในร้านอะว่าเขาจะสนุกกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมัน joy ไหม
จอย
พอเราเริ่มชินตอนนี้ชินไหมอะ
ชินแล้วเริ่มชินแล้วแต่ก็เวลาเจอลูกค้าสนุกนะ
สนุกไหม รู้สึกว่าดีใจไหมที่ได้แบบเอออย่างน้อยก็เลือกทำเพลงวะ
ดีใจรู้สึกว่าอย่างน้อยคนก็ ร้องตามได้บ้างอะไรเงี้ย100 คนร้องตามสัก3คนนี่ก็
อืม สามคนน้อยไปปะ
<laughs> นะก็เป็น
มีเหตุการณ์พีคๆไหมแบบไปร้องเพลงตอนกลางคืนแล้วแบบโอ๊ยอะไรวะเนี่ย
เธอเคยดูข่าวเรื่องนาเอะมาที่โดนต่อย ข่าวที่ โจอี้ภูวสิทธิ์โดนเอาตังเฟี้ยงหน้าอะไรอย่างนั้นนะ
อืมอืมอืม
เบาไปเลย
ทำไม
คือคนกลางคืนอะเราอะหนึ่งก็ดราม่า เขาโดยตรง 100% ไม่ได้เพราะมันเป็นสถานที่อโคจรถูกปะ
อือหือ อ่า
เอ็มเจอแบบว่าเอาลูกอมเฟี้ยงใส่เฟี้ยงแบบ เคลี้ยงว่ะกรุงเทพเขาเรียกเคลี้ยงใช่ปะ
คุยยัง
เลี้ยงปลา
<laughs> อย่างนี้เลยเฟี้ยงใส่หน้าอย่างนี้เลย
แล้วทำไงอ่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยเราทำอะไรไม่ได้
ฮะ
เราทำอะไรไม่ได้เราจะเอาไม้เดินไปเคาะเขาเหรอก็ไม่ได้เราก็แค่แบบ ก็ได้แค่บอกผู้จัดการว่าคนนี้ไม่เลิศผู้จัดการก็เลยเอาการ์ดออก คือเรา fierce ข้างล่างได้แต่บนเวทีอ่ะมันมีแต่กล้องไงเขาไม่ได้มาถ่ายต้นตอหรอกว่าอีโดนเฟี้ยงหรือยังเขาถ่ายแค่ว่าเยี่ยมวีนแฟนคลับเอาเหล้าสาดแฟนคลับหรืออะไร
อืม โอ้
อืม
อย่างเงี้ยเป็นเวนั้นมากกว่า
เรามีวิธีแก้คืนไหมหรือแบบอะไรไหมหรือว่าไม่มี
มีแล้วก็พูดขำๆไปเคยมีคนเอาตังมาให้เอ็ม500
อืม
ให้กินเบียร์
อืม
หมดขวด
ฮะ
เอ๊ก็บอกโอ้ยพี่หนูกินไม่ได้หรอกเราก็พูดขำๆโอ้โหเจ๊ไม่ไหวป้า
อืม
มันเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย กินไป แล้วก็ยืนจ้องอยู่เนี่ยใครจะไปแดกหมดขวดเขาจะมานั่งกินกับเพื่อนอันนี้มันร้องเพลงด้วยกระโดดกระโดดก็เลยบอกว่า
อืม
บอกทีมงานมึงเอาตังค์กับ1,000ดิให้อีนี่เข้าไปที่ไป500หนูไม่เอาหรอกพี่
แล้วไงต่อ
ฉันไม่เอาหรอกฉันมีเงินเยอะมากฉันรวย
ฮะ
ก็บอกมึงก็เก็บไปแดกเลยอีสัตว์ ไงไปเงียบไปจบ ก็เป็นเรื่อง
ก็ให้เขาไป1,000แล้วก็ให้เขากินให้ดู
ให้เขาแบบ
แล้วเขา
เลย
ใช่ไม่เอานางก็เดินทำหน้างงๆไปแล้วนางก็คงจะเป็นฟีลแบบว่า
เอาไหม
อีนี่มันเหวี่ยงฉันละอะไร เอาไงต่อเนี่ยแสดงหนังอะไรนะหนังอะไรนะหนังผี
แอบดู ทุกคนต้องเปิด
พอไม่มาแล้วกูว่า
สายตาไม่ดีแล้ว
<laughs> สายตาไม่ดี
ทุกคนต้องเปิดต้องดูโพยแล้วอ่านโพยอ่านเองเลยค่ะเริ่ม
แสดงหนังผีหลายเรื่องมากเคยเจอผีในคอมบ้างไหมครับคุณแก้มบุ๋ม
อ๋อก็ ตอนที่เล่นเรื่องนั้นก็ ทีมงานเจอค่ะ
เจอไหมเคยเจอปะไม่เคยเจอเลยเหรอ
ไม่เป็นคนไม่มีเซนส์
เอ็มก็ไม่มีเซนส์แต่เวลานางมาเลย
มายังไง
มาแบบว่าฉัน ไม่ได้แบบแว่ฉันผีนะอย่างเงี้ยจะเจอมาให้เห็นแวบๆอะไรแบบนั้นแล้วก็เห็น
แวบๆเหรอ เป็นยังไงเหตุการณ์ที่เจอ
เอ็มเจอดำเอ็มเจอเป็นเงาดำๆมากกว่ามาชะโงกมอง
จริงปะเนี่ย
ใช่ แล้วก็บางทีแบบว่า หนังที่เล่นอ่ะ มันถ่ายในป่าช้าจริงไงเหมือน location เขาตั้งน่าจะน้อยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไปถ่ายโลจริงเลย <laughs> ไม่เขาบอกเขาอยากให้สมจริง
แล้วใครเจอบ้างเราเจอคนเดียวหรือว่าคนหลายคนเห็น
เจอกันหลายคนเจอกันหลายคน
เจอแค่เงา
เงาด้วยแล้วความเป็นไปด้วยอย่างเช่นไฟดับ ถ้ามันดับรอบแรกมันเข้าใจได้ไงเดี๋ยวดับ5 4 3 action ดับ
เขาลืมเติมไอ้นี่เปล่า
5 4 3 action ดับอยู่อย่างนี้เอง
เขาลืมจ่ายค่าไฟเปล่า
ไม้มันอยู่ในป่าเลยสุดท้ายต้องไปยกมือไหว้
แล้วหายไหม
ดีขึ้น
แสดงว่ายังไม่หาย
แต่ว่ายังดับอยู่
ยังดับอยู่โอ๊ย
ยำปกติเขาหั่นเป็นแว่นไม่ใช่หรอ
โน
ไม่ยำมาโขกแต่ว่าไม่ใส่กระเทียม กระเทียมดูเป็นส้มตำปะ
เออเดี๋ยวคอยดู
เฮ้ย
เออเดี๋ยวทำให้ดูมันซ่ามันได้
ไม่
อ๋อ
ความซ่า อายับยา
แบบใหม่ แบบใหม่แบบสับ
ไม่เอาไหมเราเปลี่ยนได้นะ
ไปเรื่อยไปเปื่อย ไม่ได้ไม่เป็นไรขับไปดู
ไม่อยากกินกระเทียมอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอไม่ชอบกินกระเทียมเหรอ
ปากมันจะแบบไม่กินกระเทียม
มันมีแปรงสีฟันยังโลกเนี้ย
มีแปรงสีฟันแต่ยังไม่มียาสีฟัน
ใส่ไปเลย
เราไม่ล้างเหรอ
กุ้งมาล้างมาแล้วป่ะแม่ มันโดนน้ำร้อนแล้วก็จอยแล้ว
เป็นทั้งนักร้องนักแสดงอินฟูสิ่งอะไรที่ภูมิใจมากที่สุด
ตอนนี้ที่ภูมิใจเหรอ
ทำอาหาร
ไม่เลย ชอบนักแสดง
ที่สุด นักแสดง
เออเวลาแสดงหนังมันดูบุกบั่นดีมันได้ออกนู่นออกนี่อะไรอย่างเงี้ยละครมัน ละครที่เราได้เล่นมันไอ้นี่ไง มันอยู่แต่ในห้องอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเออ ไอเวนนั้นก็นักร้องก็ชอบนะนักร้องมันคือแปลกใหม่จนทำให้เราชอบแต่นักแสดงรู้สึกว่าเออมาทำมันนานกว่าไงก็เลยรู้สึกไอ้นี่กว่า
อินฟู
อินฟูไม่ชอบไม่เคยเป็นอินฟูเลย
ไม่
คนเรียกไปเอง
รีวิวอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
ถ้าตังชอบ แต่ความเป็นไปเฉยๆ
อ่า
เพราะว่าไม่เราไม่เคยเรียกตัวเองว่าเป็นอินฟูเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์หรืออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาขึ้นไหม
ยางพึ่งเดี๋ยวเขาชอบกินแข็งๆปะ
ไม่ชอบ
เอาขึ้นเลย ไม่เพราะว่าอินฟูอ่ะเดี๋ยวคนก็จะแบบเอาทำอย่างนี้เป็นอะไรนะเป็นแบบอย่างให้คนนั้นได้ยังไง ดื่มเหล้าด้วยนิสัยไม่ดีเสียงดังด่าก็เอองั้นไม่เป็นก็ได้ให้แม่งเป็นมาคนเดียว อินฟูอ่ะ ถูกปะ เสียงก็ดังหน้าก็เหวี่ยงพูดจาก็หยาบคายแอลกอฮอล์ก็กินถ้าเด็กๆดูอยู่ทำไง แล้วเด็กไม่มีอะไรดูเลยจะดูแต่กูอย่างเดียวเลยมั้ง
หรือฉันก็ไม่ควรเป็น
อีดอก เป็นปะ
คนหน้าวีนตลอด
ใช่ปะ
แต่บางทีคนหน้าวีนก็
ไม่ใครเป็นคนบอกว่าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีแต่เขาอะให้คำนิยามเราเอง
ไม่ได้คิดอะไรนะจริงๆ ชอบขายของไหม
ชอบขายของมากเพราะที่บ้านเป็นแม่ค้าไง
ขายอะไรคะ
ขายผักค่ะ
อ๋อ
ผักเลยแหละผักแบบผักจริงๆเลย
ผักสดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผักสดจริงๆเลย
โลด
อย่าเพิ่งแม่ไปเดือดแม่
นี่ไงมันร้อนแล้ว
หรออย่าเพิ่งข่าวปะ นั่นพัง เจอกันใหม่เทปหน้า
เอากลับขึ้นมาก่อน
ไม่ได้
ทำไมอะ ได้ เพิ่งแต่งงานใช่ไหมอยากรู้
ยังไม่แต่งยังไม่แต่งยังไม่แต่งอ๋อตกใจ
ไม่ ชีวิตคู่อ่ะแบบเป็นยังไงคบกันมานานแล้วมันยังหวานเหมือนเดิมไหม
เป็นไง หวานไหมหวานไหม
เขาก็หวานเหมือนเดิมนะ
แล้วเราอะ
หยาบเหมือนเดิม
เขาว่ากี่ปีแล้ว
ห้า
อ๋อ5เราค่อยมาแต่ง
ใช่ 4 ปี
เดี๋ยวมันจะมี
5 ปี
moment หนึ่ง
ยังไงอะ
เอาไปไกลดิ
โอ้เป็นบ้างนี่เป็นนะ
มันจะมีเธออย่าไปโลกสวยว่าเราจะดูดดื่มรักกันแบบอย่าอีกคนเนี้ย
แต่เขาวาดฝันนะว่ามันจะดูดวาดฝันว่ามันจะหวานหยดย้อยขนาดนั้นตลอดเวลา มันเป็นยังไง
เดี๋ยวมันจะมี moment นึงแต่ไม่ได้เกลียดหรืออยากเลิกหรืออะไรแต่รู้สึกว่าเอาไปก่อน ขออยู่เดี๋ยวแป๊บ เราต้องบอกให้เขาเข้าใจด้วยนะว่าแบบพวกผู้ชายบางทีเราเป็นประจำเดือนไงมันก็จะ
เราเป็นประจำเดือน มีช่วงปีไหนที่แบบโหเหม็นหน้ามากหรือแบบน่า
7 ปีแรก
เฮ้ยทำไมทุกคนบอกว่า7อ่ะหนูยังไม่ถึงอ่ะเนี่ย
หมอดูเป็นคนบอกเราก็เลยต้องอินกับหมอดูด้วย
หรอ
เชื่อป้าโพสต์ด่าเลยนะอีหมอดูมึงไม่ต้องมาดูเมียกูแล้วมันเป็นบ้าไปแล้ว
ถามจริง
ใช่มันแบบว่าก็เจ็ดมันก็เปลี่ยนทุกวันแหละว่านะแต่มันก็มีช่วงเวลาที่เขาทำอะไรก็ผิดอ่ะถูกต้องแล้วอันนี้ผัวถูกต้องนะ
มีไหมคิดแบบอยากแต่งไหมหรือว่าแบบไม่แล้วแบบนี้ดีแล้ว
ไม่เอาละเคยมีความรู้สึกว่าอยาก เคยโดนขอแต่งงานแล้ว2 รอบแค่รู้สึกว่าอ๋อตัวเองแค่ชอบ moment โดนขอแต่งงานเฉยๆ สวยนะโดนขอแต่งงานเคยไปกินข้าวร้านพี่โยยัง
มี ยังค่ะ
ทุกคนคะสตูดิโอที่ทุกคนบอกดังๆเนี่ยค่ะ ทุกเมนูมีกะหล่ำปีนะคะลองไปกินดู
ใช่หรอ
ลองไว้ก่อนกะหล่ำปีทอดน้ำปลาก็มีกะหล่ำปีลองวันนั้นเคยไปแบบทำไมกะหล่ำเยอะจังวะถ้ากูไม่ทำแบบนี้ <laughs> เด็กดอยจะอยู่กันยังไง
เป็นไงช่วยเหลือสังคม
เหี้ยป่ะ
แล้ววันนั้นกลับไปอ่ะไมเกรนขึ้นหัวเลยอ่ะ
จริงเหรอ
มันแบบ
วุ่นวาย
ฟุกวักฟุกแบบไม่ไหวไม่ไหว กลับไปไมเกรนขึ้นกินยาเลยอ่ะก็ต้องลงปลาหมึกก่อนปะ
ลงไปเลยทีเดียว แล้วนะเส้นไง
เส้นเอานี้แล้วกัน
ใช่เส้นหม้อเล็กแล้วก็
เนาะ หอยมันสุกเท่าปลาหมึกเหรอ
ลวกคือลวก
หรอก็ได้
โอ้แต่มะนาวต้องบีบอีกทั้งนั้นน่ะ เพิ่มความเปรี้ยวไป
แฟนชอบทำอาหาร เราชอบทำไหมคะ
ใช่ เอ็มชอบ
ดูสภาพไม่น่านะ
ไม่ชอบแบบของตัวเองอ่ะชอบแบบทำยำอะไรอย่างเงี้ยทำแต่ว่าอะไรเมนูอื่นก็ทำกินเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยทำให้คนอื่นกินเท่าไหร่
เมนูไหนที่แบบแบบแฟนชอบที่ให้เราทำให้มีไหม
ชอบให้เอ็มทำให้เขากินใช่ป่ะยำขนมจีนนะคะ
ใช่มีไหม อ๋อเหรออุ้ยชอบกินยำขนมจีนนะยำข้าวปุ้น
ใช่ โอ้โหทำแบบแซ่บมากเอ็มทำอ่ะ
หรอ
ใช่ไม่วุ่นวายขนาดนี้ด้วย
แล้วทำไมไม่ทำมานานหน้า
อ้าว
ก็มันออกไปออกรายการหลายรายการแล้วไงยำขนมจีนอ่ะ
วันนี้ อ๋อ
เดี๋ยววันหลังทำให้กินวันได้
และอันนี้โซเคยทำไหม
เคยแต่ว่าเครื่องมันอาจจะไม่คุ้นชินคุ้นมือไง
เช่น
หม้อมือ
เครื่องครัว
ไม่แต่เราปกติเราใส่กระเทียมใช่ไหม
ใช่ใส่ได้ยำอ่ะเนาะ ได้มันมีความซ่า อ่ะเดี๋ยวลองดูแต่เขาไม่เคยเห็นหรอกเนาะ
เอาไหม
เอาใหม่ไหม
เออไม่ จริงๆมีเรื่องราวในชีวิตที่เรารู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้แล้วอยากแก้ไขไหม
อยากแก้ไขทุกอย่างเลยที่รู้สึกว่าปัจจุบันเขาเห็นว่าไม่เหมาะสม
เช่น
ก็ทุกอย่างเอ็มว่า
อะไรที่ไม่เหมาะสมอะ
สมมติว่าแบบตอนเด็กเวลามีคนถามว่านิสัยเป็นยังไงเราบอกเคยตบตีเนาะ แต่มันก็จะมีคนที่รู้สึกว่าโอ้เรื่องมันผ่านมาแล้วไม่เป็นไรหรอกแต่ก็จะมีบางคนที่แบบทำไมถึงทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากแก้ไขให้ เคยอยากคิดอยู่แต่ว่าก็แก้ไม่ได้อ่ะเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ชีวิตให้อีพวกนั้นสบายใจบ้างก็ได้
แล้วเราก็หันกลับไปแล้วร้องเพลงว่า
ไม่มีใครดีเท่าแม่ค่ะ
ชอบมาก
ไม่มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเอ็มจะบอกว่าคนเราเกิดมาเพิ่งลองใช้ชีวิตครั้งแรกทั้งนั้นแหละ
ใช่ไหม
ใช่ป่ะไม่มีแบบอีดอกชาติที่แล้วกูเลิศมากเลยนะอะไรเงี้ยกูจะฟังมึง อีเหี้ยนึกออกป่ะอันนี้แบบมึงเกิดมาพร้อมกูเลยค่ะมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง
แต่ว่าเราก็แค่ทำปัจจุบันให้มันโอเคถูกไหม
ใช่แค่ปัจจุบันโอเคมันย้อนกลับไปไม่ได้ถ้ารู้สึกว่าจะแก้ไขอะไรได้ที่มันอดีตเคยทำก็ควรทำแต่ถ้ารู้สึกว่า มันแก้ไม่ได้ก็ปล่อยไป ทำยังไงอะเวลาเอ็มอยากรู้อยู่ในวงการมานานเวลามีคนสั่งให้ทำแบบนู่นนี่นั่นทำหรอ
ก็ทำ
ดี
ก็ทำอันไหนเกินทนก็บอกว่าเกินจะทนแล้วนะ <laughs> จะไม่ทนแล้วนะ
ไม่หรอกเอ็มรู้สึกว่าทำไมคนอื่นทำได้เราทำไม่ได้อะ
ไม่แต่ความบางทีก็มองแค่ว่าแบบเอ้ยแบบเผื่อเด็กดูไงแต่พอเมื่อกี้พูดมาว่าเด็กไม่ดูช่องอื่นเลยดิก็แอบ
อ่า อืม
แอบ แต่มันคนละแนวมันก็ต้องมีหลากหลายคนหลากหลายแนวมันจะมาเหมือนกัน
ไม่จริงๆใช่มันก็คนละแนวคนมันเป็นยังไงอ่ะเรา
คนมันก็มีความต่างกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมัน่ก็
ใช ถูกต้อง
เปรียบเทียบกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยชอบแกล้งเพื่อน
ชอบมาก
ถึงขั้นว่าเพื่อนไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ก็ยังจะแกล้งเขา
อีปิงเหรอ
<laughs> รู้เลย
อีปิงเขาเป็นโรคไอ้นี่เขาบอกเขาเป็นโรคไม่ยินดียินร้ายกับใคร
เฮ้ย เว้ย
แล้วเราก็บอกว่าให้เขาเอ็มไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเขาก็ลงแบบ story IG นะว่าแบบว่า อยากตายว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบดิ่งแล้วไม่รู้จะอยู่ไปทำไมชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
เราก็ทักเขาไปหาแล้วมึงว้าย เราก็ส่งแบบหัวใจไปหรืออะไรสักอย่างถามว่าเป็นอะไร อีปิงก็บอกดิ่งว่ะแล้วก็เลยโทรหากันเพราะมันพิมพ์แบบมันคงไม่อยากพิมพ์หรอกก็โทรไปแบบมึงเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่าเอ้ยเอ็มถามว่าเป็นอะไรอีปิงก็บอกมึงกูดิ่งๆว่ะกูแบบรู้สึกว่า กูไม่ยินดีอะไรใครเลยโลกนี้แบบใจร้ายกับกูนู่นนี่นั่นเอ็มถามว่าเป็นอะไรอีปิงก็พูดไปไม่กูถามว่าตายไปจะไปเกิดเป็นอะไรที่บอกเป็นอะไรเนี่ย
อืม แล้วเพื่อนตอบว่า
อีปิงก็บอกอีเหี้ย
หายไหม หายยินดียินร้ายอะ
ตายไปจะไปเป็นอะไรจะตายอยู่อย่างนั้นเองมันต้องคิดแล้วว่าตัวเองตายไปแต่ชาติหน้าจะไปเกิดเป็นอะไรปะ
แล้วมีตอบคำตอบอะไรมาไหมนอกจากคำว่านอกจากคำด่า
ไม่มีคำตอบมันก็ขำมันก็รู้แหละว่าเราเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยทำไมเมนูกูวุ่นวายอย่างงี้วะ
จริงๆเฮ้ย อีหยังอะ อันนี้ละเอียดไปไหมคะ
ได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดู
เสียบ
หนูเปิดเรียนลูกไปเล่าโซดาแก้ว เผ็ดขยาด ชอบไหมลองชิมดู
น้ำตาลยังไม่ละลายเลย
ชิมน้ำไปก่อนแต่มันจะละลายเอาชิมข้างบนพอ
น้ำตาลยังไม่ละลายเลยอะ อะไรวะเนี่ย
ทำไมมันทำไม
อร่อยอยู่ไหน แหลมทุกอย่างแหลมเผ็ดแหลมเปรี้ยวแหลมเค็ม
จริงเหรอมันต้อง 3 รสป่ะเฮ้ยมันอร่อยนะจริง
จะบ้า
ชอบรสไหน ชอบรสไหน ไป
มันได้
มันได้
แต่มันมาทีละอย่าง
มันโด เห็นไหมล่ะ
มันมาทีละอย่าง
ก็บอกแล้วมันแหลมไปทุกอย่าง
มันมาทีละอย่างเลย
เฮ้ยมันอร่อยมันอร่อย
เปรี้ยวเค็มเผ็ดอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
ฮะ
เชื่อสิว่ามันถึงอร่อยนี่ตอนนี้
ไหนอันไหนช้อนตักช้อน เยอะอะ
เดี๋ยว เขาเน้นอร่อยไปเลยกันเนี้ยอร่อย เริ่มมา ใส่เลยไม่พูดพร่ำ
ไปเลย
ซอย
แล้วถ้ามีกระเทียมเมื่อกี้นะนึกว่าส้มตำ
ซาน่ะ
ซา
ซา
ซาค่ะ
ซา
เลย เดี๋ยวเราเจอเครื่องเดี๋ยวก็พอดีแหละ
พอดี เอาทำให้ดูอร่อยจริง จานนี้ประมาณ 6,500 มั้งเครื่องเยอะมาก
แต่เส้นแบบตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วอะ
เส้นเยอะมันอืด นะอืดปะ เอายังไงต่อวะ
ไงอะ
นี่ไงเอามันยืดๆไง
ยืดไม่ได้แล้วเอานี้
นี่ไงหนีบยืดๆอ่ะเอาน้ำมันคุกๆยกมันยืดๆนะ
เดี๋ยวนี้คุณโอ้ยคุณกุ้งลืม
พ่อกุ้ง
8,600
คีบมั้ง เขาตายฟรี แต่เขาก็กินเองอ่ะ
หรอ งานด่ากูแน่
เละ
อ่ะพอมีกุ้งแล้วน่ากินเวอร์
คือไม่ให้หยิบจับอะไรเลย
ใช่
เดินมาจะเอาที่หนีบ อะไร ใส่แล้ว
อะไรกัน แล้วในจานเราได้ลวกปะ
ลวก
อ๋อกูตกใจ
ในจานไม่ได้ลวกแต่ลวกในถ้วย
อันเนี้ย
ไม่ต้องแดกกันละวันนี้
อันนี้
จริงปะ
ใช่ปะ
โลกนี้แบบใจร้ายกับกูนู่นนี่นั่นถามว่าไม่กูถามว่าตายไปจะไปเกิดเป็นอะไร ไม่ต้องแดกกันละวันนี้
อันนี้
จริง
ยังไม่จบ ใช่ปะ
มันลวกมายังมันลวกมายัง
แต่มันแค่ฟีดมา
อ๋อ
แล้วหอยกินไม่ได้
มันฟีดมาใช่ป่ะ
มันกินไม่ได้
จบแล้วมันต้องแดกแล้วอาจารย์นี้
มันยังไม่สุก
แล้วมาเอามาไว้ตรงนี้ทำไม
ไม่เพราะเอ็มแบ่งครึ่งนึงแล้วใส่จาน
เออ
นู้นไง
แล้วเขาลวกไว้ตรงนี้เหรอ
เธอเป็นคนไปหยิบมาใส่เองฉันลวกแล้วฉันใส่ในนี้ไง หนูไม่กิน
ทีมงานกินได้
กินไปเลย
เออเอาภาพไปเฉย5 4 3 2ตัดใหม่นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้ว
ไม่ได้ตัดนี่ค่ะ เอาหมึก
เออ
โอเค กูไม่มีเรื่องราวแหละ
ไม่มีที่ดีทั้งแม่มค่ะ มึงมันเลิศที่สุดแล้วล่ะ
อ่ะ
ชิมเหรอ
ชิม เศร้าอ่ะ
เฮ้ยมันอร่อยนะ
มันอร่อยไม่ว่าหรอกปลาหมึก
เอาไกลๆปลาหมึกเอาไกลๆข้างล่าง
ปลาหมึกอ่ะถ้าไปโรงพยาบาลไปเยี่ยมด้วยนะคะ อันนี้ต้องรบกวนฝากรบกวนไปเยี่ยมหรือส่งดอกไม้ไปหากระเช้าก็ได้
เฮ้ยมันอร่อยจริงนะทำเล่นเถอะ
ถ้า2-3 วันนี้หมูอื้อแตก ท้องร่วงก็นี่แหละค่ะ ยำนี่เลย
มันดี เห็นไหมล่ะ แต่อาจจะผิด ด้วยองค์ประกอบหลัก
เผ็ด
เผ็ดปะ
เผ็ดแบบหมาลิ้นห้อยเลยอ่ะ
เออมันเผ็ด
เผ็ดมาก
อยากไม่กินเผ็ดเหงื่อออกแก้มเลย
จริงๆก็อร่อยนะ แต่ถ้าถามว่าเต็ม10อ่ะนี่จริงๆหมูเหมือนสุกไม่ดีนะเนี่ย
มันเป็นหมูเด้ง ไม่เน้นสุกหรอ
หมูเด้ง
ก็ไม่บอกว่าเน้นอร่อยหรือเน้นสุกหมูเด้ง อย่าตลก เราเป็นอินฟู เฮ้ยมาลอย
ให้เท่าไหร่นี่
เท่าไหร่อ่ะ
ให้เท่าไหร่อ่ะ
ฉัน ขอให้จานนี้ได้เพียง ใส่ซาวให้ด้วยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
3เท่านั้นค่ะ
ถ้าเป็นรายการอื่นเขาถอดผ้ากันเปื้อนใช่ป่ะ ขอถอดเสื้อในแทนนั่นเป็น
แกหมูปลาหมึกมันไม่สุกอ่ะ คือมันมีที่สุกแต่ไม่ใส่อ่ะหอยอีก
เออให้คะแนนได้ดำมาใหม่เทปหน้ากูลวกมาจากบ้านเลย
ได้ ได้ เดี๋ยวเชิญมาใหม่
ฉันให้แค่3เท่านั้นล่ะเอาฝากผลงานหน่อยสุดท้ายแล้ว
ฝากผลงานนะคะตอนนี้ก็ มีเพลงที่จะปล่อยนะคะในปีนี้นะฝาก
อ๋อ
เฮ้ย
ด้วยใช่
เกี่ยวกับ spoil ได้ไหม spoil
ตอนนี้ทำไว้ทั้งหมดเลยนะด้วยความที่แบบมันว่างอ่ะก็เลยทำไว้เลย4เพลง
ฮะ
ใช่ มีอีมิกทำเพลงหนึ่งแล้วก็มีไปทำกับอีสานเลยเป็นเพลงเฉพาะกลุ่มเลยเพลงหนึ่งแล้วก็เป็นแรป2เพลง
เออ
ว้า
รอนะคะรอนะคะเพราะว่า
ใช่ ภาพยนตร์ไม่ต้องพูดถึงดีกว่าแล้วเถอะหน่อยเดี๋ยวปีหน้าเรื่องใหม่ฝากด้วยมิสขี้เมาใครอยากจะมาปีหน้าก็ลองมาประกวดดูเพราะว่าเป็นเวทีที่เปิดจริงๆเอาผู้หญิงกับหลากเพศอะประกวดด้วยกันหมดเลยแล้วก็ไม่ได้แบบพี่หนูไม่สวยหนูอ้วนไม่เกี่ยวเลยสวยมาสวยจริงๆฮะสวยให้รู้สึกว่าสวยเองไม่ต้องให้คนอื่นมองว่าสวยค่ะ
เวท ได้หมด โอเคค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวไปลวกปลาหมึกเพิ่มก่อน จบเถอะ
ฝากติดตามช่อง WE DO กดไลค์กดแชร์
อ๋อ
โหไม่ตั้งจะไม่ได้แล้วอ่ะไม่มีไปหรอ
ฝากติดตาม
ฝากติดตามช่องทางนี้ด้วยค่ะ
เออ
ฝากติดตามนะคะ WE DO นะคะ
เมนูของพี่
เมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ดนะคะก็อย่าลืมติดตามดูได้นะคะฝากของกดแชร์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
อุ้ยน้ำกระเด็นใส่ปากเลยอะ
ใช่ปะ
จริง กระเด็นไกลไปปะ อ่ะ
อ่ะใครจะถามใคร
อ่ะไหนหั่นยังไงหั่นยังไงคะ
หั่นอย่างนี้ป่ะอย่างนี้ใช่ไหม
อ้าว
ใช่สิแบบนี้ ทางนี้เหรอ
ไม่ไม่ถูกอ่า
ทางนี้
ตกลงเขาหั่นได้ปะวะ
อ่า